คุณแค บ้านพอแอแพะเฮ้ยมีใครอยู่ไหมโอ้โหกำแพงแพนเค้กเฮ้ยจุกรูนี่ตะอบชีสเเหรอนี่ยยำยำอืมอร่อยจังเลย เส้นทาทเดินไปยังมีแห่สุดวันงาาตัวเราไมีแค่ลีค้าจีสวยมากเราไม่ได้มัวเราคือแพ้นแพ้เป็นแพ้น่ารักไม่นากรัวไั่เป็นโปรหรือเหมือนแมลงทั่วไป จังที่รักจังที่รักจังที่รักที่รักขึ้นโลกเธอไปคนดูเธอก็หาอย่างเราไม่เจอขึ้นโลกเธอไปคนดูเธอก็หาอย่างเราไม่เจอรักที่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 รักนี่ใครมันเข้ามาพังบ้านสุธที่รักของเรากันเนี่ยฮะเอาล่ะตอนนี้เรามาหาคนร้ายกันแล้วก็อัดซะเดี๋ยวเจอจะขิดเลย่อนีนดิ่อนีนดิอันนี้แล้วกันเธอดูข้างในบ้านนะ ฉันจะดูแถวนี้ได้ค่ะได้ค่ะเอาละาาตรงนี้ล่ะตรงนี้ไม่มีใคร,รนี่ก็ไม่มีใครกินเสร็จก็หนี้เลยแล้วก็ปาปะรูให้ผ่านเลยนะห้เสร็จก้อนทราตทิ้ตก ใช้ทอนสูงไม่ใช้อินหรือเล็กเราสร้างสร้างบ้านโดยชิพขนมและก็แพ่นเค้กชาวบ้านเขารู้กันดีนะชิพดีอยาเชื่นะดูบ้านแห้ของเรามีรสชาติและน่าอยู่ซัำทีรัมซ้ำทีรัมซ้ำทีรัมซ้ำทีรัมบ้านเป็นแผนเค้กครึ่งหลังผสมด้วยชีสอีกครึ่งหลังบ้านเป็นแพ่นเค้กครึ่งหลังผสมด้วยชีสอีกครึ่งหลังซ้ำทีรัมซทีรัมซทีรังซ้ำทีรัม พ,พวกเธอถ้าโจรกลับมาอีกเราจะทำยังไงกันดีงั้นเรามาขอจับตาดูวไว้เอาล่ะไม่มีเวลาแล้ว ไปเลยอย่าแพกินจุเอ้ยไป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 ,ไปกันได้เลยทุกคนฉันจะไม่ปล่อยให้มีโจรเข้ามาได้เด็ดขาดอ้าฮะ้าอ้องไม่ผิดอีก2องาทีเดเกอก็หลับแล้วเหมือนเมื่อคืนไงไม่มีใครอยู่แล้วไม่มีใครอยู่จริงๆ ใบแพลับจกคู่แล้วค่อยหนีนอนเถอะนอนนะเจ้าเด็กดกีพระอาทิตย์กำลังหลับไปฟังเพลงนี้แล้วงีบให้ไ,ไหวกลมเจ้าแพ้ให้นอนสบายปล่อยตาสบายสบายปล่อยเขาสบายสบายปล่อยขาสบายสบายขาทั้งสี่แล้วจงหลับ ก่อนนะคุณแพะขอบคุณสำหรับบ้านออเอเยี่ยแล้วมากันแล้วเยี่ยมเลยไม่ได้ปล่อยให้จอนเข้ามาได้เลยสักคนเป็นยังไงล่ะก็หนูบอกแล้วงั้นตอนนี้ให้ยินีซอมบ เฮ้น uh, <oland> ี่ไงสมสิทธแล้วเอ่อแม่จ๋านิบอกเธอนิบอกเธอไม่ต้องเป็นห่วงนะเชื่อใันได้เลยใช่สัญญาต้องเป็นสัญญาเชื่อได้เลย ยิ่งทำตัวมั่นอ,อกมั่นใจขนาดนี้ฉันยิ่งไม่ไว้ใจเจรงรอ นอนนะเจ้าเด็กดีพระอาทิตย์กำลังหลับไปฟังเพลงนี้แล้วงียบให้ไวกรอบเจ้าแพะให้นอนสาบายปล่อยตาสบายสบายปล่อยเขาสบายสบายปล่อยขาสบายสบายขาทั้งสี่แล้วจงหลับตื่นสิ <c oughs> ตืน่นรำใยายซือมือ นี่ทุคนเหอฉันแค่หลับตาแค่แป๊บเดียวเองนะไม่ได้เผลอหลับไปสักหน่อยมีแผนเค้กหายไปจากกำแพงตรงนี้เองแล้วเธอที่มันไม่เข้าท่าเลยซื่อบื้อจริงพวกเธอไปทำงานซะเดี๋ยวตรงนี้ฉันจะจับตาดูเองไปไปไปออกไปฮะแล้วกระแพ้แก่หูตึงเนี่ยจะให้ไว้ใจได้เหรอไม่มีทาง นอนเถอะนอนนะจาวดึกดีผ่าอาทิตย์กำลังหลับปะเดินอย่าให้รองเท้าเสียงดังให้หลับตาเอาไว้ก่อนนะค่อยๆ่หลีตาลงค่อยๆหลับตาลงหลับตาแล้วนอน นะาจ้าคนดีอาาฮ่า,าจับได้แล้วไอ้ตัวดีพวกเรานี่เด็กผู้ชายนี่เด็กที่ไหนก็แค่พวกนิสยัยเสียอย่าคุยหนูนะคุณแพ้ทั้งหมดนี้หนูไม่ได้ตั้งใจหนูไม่มีใครบ้านหนูก็ไม่มีอยู่ด้วย หนูไม่ได้กินข้าวกินน้ำมาสามวันแล้วและเขาวพวกคุณก็น่ากลัวาม,มากยกโทษให้หนูนะขอหนูอยู่ด้วยนะ <G ül üyor> เดี๋ยวหนูช่วยทำงานอ๋ฮะกินบ้านเราแถมยังหลอกเราแล้วตอนนี้ยังจะมาขออยู่กับเราอีกเหรออ๋อฮะไปไกลไกลเลยก่อนอื่นก็ซ่อมบ้านให้เราก่อนเลยไอ้เต้าตัวแสบแล้วก็ไปซะถ้าไม่อยากเจ็บตัว มีางแผลเลกัน รักเธอชื่ออะไรขนเก่งคอนฟลาเวอร์ฮะงั้นก็เด็กดีมาอยู่ที่นี่กับเรานะ เด็กนี้นี่เด็กใกล้าคนฟลาว่าและตอ,ตอนนี้เรายู่ด้วยกันช่วยกันระวังอันตรายกินแหง้งแข่กันต้นมืเย็น <c oughs> และตอนเทียง <c oughs> รงที่รราีรีรังทีรีรังทีรี่ทรังที่รรั่างเราไที่รังเ,รเ,เป็เรเงท่งเีรงท่งยรี่ง,ง <c oughs> ีังขขรง,งร่่รัีรี่รึที่งที่ังทีรัีรีรีีร